ครับปรมัยเมศวรกลับมาแล้วครับ อาจารย์ครับ เราเคยเกริ่นเอาไว้เรื่องของ คราวที่แล้วเรื่องของรอยเคราะห์แล้วก็เรื่องของการ รับขันมาแล้วจะแก้ยังไงเวลามีปัญหาอันเนี้ย
รับขันรับองค์รับมาแล้ววิบัติรับมาแล้วไม่ปฏิบัติบูชา
ใช่ ใช่ครับใช่ครับก็เดี๋ยวยกมาไว้เทปนี้ให้อาจารย์อธิบายครับ
อยากคืนจะทำยังไง อยากคืนจะทำยังไง
ใช่ครับ
ก็ส่งเคอรี่ นะรับมาที่ไหนส่งเคอรี่ไปที่นั่น
เอ่อ
แล้วก็บอกว่าเขียนจดหมายไปฉบับหนึ่งพระเดชพระคุณท่านอาจารย์ที่เคารพตอนนี้อีฉันกับผมบูชาไม่ไหวแล้วเทพกินจุจุ
เดี๋ยวก็ทำจริงละฮานะเนี่ย
เอาเหรอเอาพูดเล่นนะทำอย่างนี้นะ
โอเค
จัดพานดอกไม้ธูปเทียนใช้หลักพานครูของเราแล้วกัน
ครับครับ
ขึ้นพานก่อนฐานห้ากับพานดาวเรืองก่อน
ครับ
จุดธูป16 19 หาผ้าขาวมา
ครับ
ผืนพอใหญ่ๆที่จะห่อขันได้ทั้งขันน่ะ
ครับ
นะ เอาดอกไม้ธูปเทียนชุดหนึ่งดอกไม้กำธูป3ดอกเทียนเล่มหนึ่ง
อืม
เงิน12 บาทวางไว้ในผ้าขาวด้วยนะหลังจากขึ้นพานไอ้ขึ้นพานก็ขึ้นพานไปนะ
ครับ ครับ
ขึ้นพานเสร็จบอกกล่าวเสร็จปุ๊บให้เอาขันน่ะ ขันของเราอ่ะ
ที่รับมาเนี่ย
มาวางไว้กลางผ้าขาว
ครับ
แล้วยกมือขึ้นพนม ว่านโมสามจบ
ครับ
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่บ้านเลขที่นี้ณเวลานี้ข้าพเจ้าไม่มีเวลาปฏิบัติบูชา
อืม
ข้าพเจ้า <coughs> ทำตามสัจจะสัญญาที่ให้ไว้ไม่ได้บัดนี้ข้าพเจ้าได้เกิดความเดือดร้อน
ครับ
ณวันนี้ ข้าพเจ้าขอถอนสัจจะที่ได้รับมาในวันนี้ขอคืน
อืม
ท่านพ่อเทพเทวา ทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินขอคืนสัญญาแค่นี้พอมึงไม่ต้องพูดเยอะแล้วก็ขมามิพันเต
ครับ อืม
แล้วมึงปักธูปเสร็จที่มึงเอาปักอยู่ได้16 19ใช่ไหมพอพูดเสร็จมึงห่อผ้าขาวขึ้นมาแล้วมึงมัดไว้
ครับ
มึงเอาห่อเนี้ยไปไว้ตามโคนต้นไม้ใหญ่หรือไปลอยน้ำก็ได้แต่ลอยน้ำมันไม่แนะนำเพราะว่าทำให้ของสกปรกจะโดนจับ
อืม อืม <laughs>
เอาไว้โคนต้นไม้หรือเผาไฟทิ้งแต่ต้องเผาทั้งห่อผ้าขาวโดยที่ไม่ต้องแก้นะ
ครับ อืม ครับ
เนี่ยแก้เนี้ยแล้วองค์เอิงด้วยนะเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> มันจะมีองค์ด้วยบางคนรับขันมาจะมีองค์ด้วย <coughs> วิธีแก้ก็คือใช้เกลืออย่างวิธีตอนนั้นที่เราแนะนำอ่ะ
อืมอืม ครับครับ
<coughs> คือเอาเกลือเม็ดเอาเกลือผง มาวางไว้แล้วก็อธิษฐานแล้วเสร็จแล้วพอมึงมัดขันมัดอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมเอาเกลือเนี่ยซัดไปที่วางองค์อ่ะถ้ามึงจะรื้อทั้งหิ้งมึงซัดทั้งหิ้งเลยเสร็จแล้วเมื่อเอาไว้แล้วปุ๊บมึงเอาไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเอาไปไว้โคนต้นไม้เอาไปเผาไฟหรือเอาไปไว้วัดซะ
ครับ อืม
ทำแค่นี้มันจะดีขึ้น
อืม
ง่ายๆเอาซ้ำนะ
ครับ
ก่อนจะทำนั้น <coughs> ให้จัดพานขันห้าเงิน24 บาท
ครับ
พานดอกดาวเรืองเงิน12 บาท จุดธูป16 19บอกเจตนา
ครับ
บอกเจตจำนงของบาอาจารย์ให้ช่วยเสร็จแล้วเอาผ้าขาวผืนใหญ่ๆมาวางไว้
ครับ
เอาดอกไม้ธูปเทียนวางไปชุดหนึ่งเงิน12 บาทในผ้าขาว
ครับ
แล้วเอาขันที่มึงรับมาจะเป็นขันเล็กขันใหญ่ไงก็ตามเอามาวางไว้ที่ผ้าขาวกลางผ้าขาวและอธิษฐานแบบเนี้ยว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่บ้านเลขที่นี้บัดนี้ข้าพเจ้าไม่มีเวลาปฏิบัติบูชา หรือปฏิบัติดีไม่ดีพอพูดทำนองเนี้ย
ครับ
วันนี้ข้าพเจ้าขอคืนสัญญาสัจจะที่ให้ไว้ขอคืนท่านพ่อท่านแม่มหาเทพทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน
ครับ
ขอย้ายอย่าได้ถือโทษโกรธเคืองลูกเลย
ครับ
วันนี้ลูกขอถอนสัจจะแล้วก็ขมามิพันเตแล้วก็ห่อผ้าขาวมัดไว้
ครับ
เพราะกันนั้นมันจะมีขันเกลืออยู่ด้วยใช่ไหมเกลือป่นอ่ะเอาวางไว้พอธูปหมดดอกก็เอาเกลือป่นเนี่ยซัดไปที่หิ้งที่เป็นองค์อ่ะที่เรารับมาเนี่ยเสร็จแล้วพอธูปหมดดอกห่อผ้าขาวเสร็จแล้วปุ๊บเองเอาผ้าขาวไปเผาเองจะเอาองค์ในหิ้งนั้นไปเผาหรือว่าเอาไปไว้วัดหรือจะไปไว้โคนต้นไม้ก็ได้ก็เป็นอันจบพิธีแล้วก็รื้อหิ้งออกซะ
ครับ ครับ อืม แล้วมันมีไหมอาจารย์ที่ไปรับมาไม่ได้รับมาขันเดียวอย่างเงี้ย
ก็ทำอย่างเงี้ย
ก็คือต้องแยกทำ
ถ้าห่อเดียวใส่ไม่หมดหรอกโอ้มันใหญ่ก็ทำมาหลายห่อหน่อย ห่อละขันก็ได้แต่ถ้าขันมันเล็กก็ห่อเดียวก็ห่อหมดแล้ว
อ๋อ ครับ
วิธีคืนขันนะ
อืม
เขาจะคืนสัญญา
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะ มีองค์หรือไม่มีองค์เนี่ยคนเราเกิดมาโอ้มันมีเทพและประจำตัวรักษาตัวเราอยู่แล้ว
อืมที่เรียกเทวดาอืม
ไม่ต้องรับขันหรอก ไม่ต้องรับขัน
ครับ
สวดมนต์นั่งสมาธิต่อกันด้วยบุญ
ครับ
ขันมันเป็นเพียงวัตถุมึงรับขันมาแต่มึงไม่ปฏิบัติมึงรับขันมาแต่มึงทุศีลมึงรับขันมาแต่มึงไม่มีสัจจะมึงรับมาทำไม
อืม อืม อืม
และอะไรก็ตามเนี่ยเมื่อนำเข้ามาแล้วเนี่ยนะ มันเป็นการเพิ่มภาระให้ตัวมึง
อืม
มันบาปประมงคลนะ
อืม
เอาเข้ามาแล้วเนี่ยเราชีวิตฆราวาสไอ้เหี้ยเฉพาะเวลาทำงานหากินก็จะไม่พออยู่แล้วมึงก็เอานู่นเอานี่เข้ามาปฏิบัติบางคนเยอะหูเยอะชิบหายกว่าจะแบบทำนู่นทำนี่กว่าจะออกไปทำงานได้เดี๋ยวถวายน้ำเดี๋ยวขอนู่นเดี๋ยวนั่นมานั่นเนี่ยมันเยอะ
อืมอืม ครับ
เทพผมมาท่านให้คุณทั้งนั้นเหรอเฮ้ยแต่ถ้าเราไม่พร้อมมันจะปล่อยฟ้าที่ลนเอาเข้ามาเลย
อืม
องค์มีจริงไหมเทพมีจริงไหมมีแต่ถ้าไม่ลงทรงมนุษย์ง่ายๆหรอกในคัมภีร์พระเวทเนี่ยในมีอยู่ในธรรมาบันหนึ่งของอินเดียโบราณเนี่ย
ครับ
เขาจะระบุไว้เลยว่าการทรงเจ้าแม่งไม่มีจริงนะโอ้แต่เท็จจริงไงกูไม่รู้กูเคยไปเรียนที่เนปาลที่เบตมาเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่มีหรอกท่านบอกว่าเทพท่านบอกมนุษย์ตัวเหม็น ศีลมันไม่ครบ
อืม
สัจจะแม่งไม่มี บางคนนะพ่อแม่ยังไม่เลี้ยงเลยมึงจะเอาเทพมาบูชาเนี่ยนะ
<laughs> อ่า
เอาเราตามเป็นจริงดีกว่านี่กูจะบอกอะไรให้อย่างนะ
ครับ
ตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนกูมาและสิ่งที่กูทำกับแฟนกูมาตลอดแล้วกูมีความเจริญมาตลอดเลยโอ้มึงก็เห็น
ครับ
กูจะดูแลพ่อแม่กูตายคามือเดิมมึงก็เห็น
อืมครับ
พ่อแม่กูอยู่เหนือหัวอย่างกูได้โชคได้ลาภกูได้เงินมาเนี่ยพ่อแม่กูได้ก่อนเลยนะ
อืม
เวลากูไปกินข้าวนอกบ้านข้าวมื้อนี้เอาอะไรกูจะซื้อฝากพ่อฝากแม่กูนะ
อ่าครับใช่
พ่อเอาพระที่หลัง กูเคยเล่าให้ฟังทีแล้วเนี่ยกูเคยมีพระอาจารย์อยู่องค์ท่านชื่ออาจารย์สงัด
ครับ
อยู่วัดโพธาเทกุติก 37ก36ก37เนี่ย
อืม
ตระกูลท่านเป็นตระกูลลิเกเก่า
ครับ
แล้วตอนนั้นแม่ท่านแก่มากแล้วเองเชื่อไหมท่านมากั้นกุฏิอยู่ในกุฏิท่านท่านเอาแม่ท่านมาเลี้ยง
อืม
หลวงพ่อแกอาบน้ำปะแป้งให้แม่แกตัวขาวโพลงกูก็ดูนะแล้วพอท่านบิณฑบาตได้อาหารมาเนี่ยท่านจะแบ่งใส่จาน
อืม
ก่อนท่านฉันนะท่านจะเอาข้าวเนี่ยไปป้อนแม่ท่านก่อนนะกูยังถามเลยอาจารย์ทำแบบนี้แม่ไม่บาปเหรอผูไอ้โง่เขาบอกไอ้โง่มึงไม่รู้เหรอตอนนี้กูกำลังตักบาตรพระอรหันต์กูอยู่นะ
อืม
หูแกทำมันน่ารักมากเรื่องเชื่อไหม แกก็สอนกูต่างๆนานาน่ะนั่นคือจุดเริ่มต้นทำให้กูเลยว่าพระคุณพ่อพระคุณแม่นั้นสูงมาก
ครับ
กูเอามาทำแล้วชีวิตเนื้อโอ้เองก็เห็นพี่นะเจริญรุ่งกูไม่เคยมีความเดือดร้อนนะ
ครับ ใช่ใช่
กูก็ทำของกูอย่างเงี้ยแฟนกูมันก็ทำนะกูแต่ว่ากูช่วยทุกคนมึงก็เห็นแต่นั้นเชื่อไปเถอะ
ครับ
ใครที่มีพ่อมีแม่ให้เลี้ยงน่ะกูโคตรโชคดีเลยนั่นน่ะคือพระอรหันต์ถามเรายึดคำสอนของใครพระพุทธเจ้าท่านเป็นคนพูดเอง
ครับ
รู้สึกพระอานนท์เนี่ยจะทูลถามนะทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระพุทธองค์เมื่อวันหนึ่งสิ้นพระพุทธองค์ไปแล้วเนี่ยข้าพระพุทธเจ้าข้าฝ่าพระบาทอยากจะทำบุญกับพระอรหันต์เนี่ยแล้วข้าพระพุทธเจ้าไม่รู้ข้าฝ่าพระบาทไม่รู้ว่าพระองค์ไหนคือพระอรหันต์เนี่ยข้าพเจ้าทำได้อย่างไร
ครับ
พระพุทธเจ้าท่านตอบออกมาโดยที่ท่านพระองค์ไม่ได้คิดเลยบิดามารดาน่ะคือพระอรหันต์องค์แรกในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านเป็นนี่ก็คือนะพระบรมศาสดา
ครับ
พระองค์ทรงย้ำเลยว่าพระบิดามารดาน่ะคือพระอรหันต์แล้วมึงจะไปรอทำหาอะไร
อืม
พระมีอยู่ตั้งแต่ในบ้าน
ครับ
มึงอย่าคิดสิว่ามึงได้บุญแล้วมึงต้องไปตักบาตรกับพระนอกบ้าน
อืมใช่ใช่
พระนอกบ้านมึงได้บุญไม่ได้แต่กูยืนยันว่ามึงไม่ได้บุญเท่ากับมึงตักบาตรให้พ่อให้แม่มึงหรอก แล้วกูยืนยันเลยนะโอ้ มึงซื้อข้าวปลาอาหารมาอะไรต่างมึงให้พ่อให้แม่มึงกินพอพ่อแม่มึงกินรับไปมึงกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรได้หมดเลยนะ ก็มึงก็พ่ออรหันต์ไม่กรวดน้ำไม่ได้ได้ยังไงอ่ะ
อืมครับ ครับ
เอาจริงๆนะโอ้ลองทำดูดิ
อืม
ขอนะ พ่อแม่นั้นคือปูชนียบุคคลที่มีคุณค่าและมีความศักดิ์สิทธิ์สูงมาก
ครับ
คำใดๆที่ท่านอวยพรให้เรานั้นคือมหาพรอันศักดิ์สิทธิ์
อืม
บางครั้งบางคราวชีวิตตกต่ำนะได้พรจากพ่อแม่ดีแล้วลูกเดี๋ยวก็ผ่านมึงเชื่อไหมโอ้ปุ๊บมันไปเลยนะ
อืม ครับ
กูพิสูจน์ด้วยตัวกูเองหลายครั้งตอนเด็กๆกูจะมีความคิดว่าแม่ไม่รักกูจะรักแต่พี่สาวเพราะกูมีพี่สาวคนเดียว
ครับ
<coughs> กูจะป้ามากแม่กูมาก กูจะทำให้แม่กูเสียใจมากในชีวิตเด็กๆกูแม่งไม่มีดีเลย จนกูเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สงัดอ่ะ
ครับ
วัดโพธาเตียนเนี่ยแล้วหลวงพ่อแกสอนกูเนี่ยแล้วกูกลับมาขอขมาแม่กูซึ่งเราเคยทำพิธีขอขมากูเคยสอนไปแล้วนะ
ครับ
มึงเชื่อกูนะ กูเอาเกียรติกูยืนยัน ถ้าใครเคารพพ่อแม่เลี้ยงพ่อแม่แล้วชีวิตพวกมึงไม่ดีขึ้นมึงโทรมาแล้วมึงเอาตีนมึงเหยียบหน้ากูได้เลยกูท้าเลยว่าเรื่องเนี้ยมึงเชื่อกูสักครั้งนึงเถอะเพราะกูกับแฟนทำมาตลอดชีวิตแล้วกูก็แนะนำให้คนใกล้ชิดทำก็มีความเจริญมาตลอด
ครับ ครับ
พ่อแม่นั้นไม่เคยคิดฆ่าเรานะโอ๋
อ่าใช่ใช่
เงินก็ไม่ต้องเสีย
ครับ
พ่อแม่เนี่ย บางทีท่านไม่ต้องการเงินจากเราหรอก บางทีแค่เราจะออกไปข้างนอกเนี่ยก็ถามว่าแม่พ่ออยากกินอะไรป่ะเดี๋ยวหนูซื้อมาฝาก แค่นี้ท่านดีใจตายหาท่านไม่ต้องเอาเงินไปให้ท่านเป็นหมื่นเป็นแสนไม่จำเป็น
อืม
คนแก่ไม่ใช่ภาระเอ้ย
ครับ
แต่ท่านเป็นปูชนียบุคคล เป็นบุคคลที่ต้องเคารพเทิดทูนมากกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วในโลกนี้อีก
อืม
ไอ้อีตนใดก็ตามนะถ้ามันลืมบุญคุณของพ่อแม่ชาตินี้ทั้งชาติแม่งหากินไม่มีความเจริญหรอกมึงเชื่อกูหมาแม่งยังรักลูกมันเลย
อืม อืมครับใช่
ใช่ไหม
ครับ
เราเป็นลูกเนี่ยเฮียถ้าขาดความกตัญญูกตเวทิตานะเฮียมึงจะไปแฝงด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
อืม
แม่งไม่เจริญหรอกขนาดผู้ที่มีพระคุณมึงสูงสุดมึงยังลืมท่านเลย
อืม
แล้วมึงจะนับถือพระพุทธเจ้าเนี่ยนะตอแหลแล้ว เอานะพูดแบบหยาบๆเลยโอ้
ครับครับ
เรื่องนี้กูจะย้ำมาก
ครับใช่ใช่
แล้วถ้ามึงรู้ว่ามึงมีปากมึงหมากับพ่อแม่นะปีหนึ่งครั้งหนึ่งมึงควรจะทำพิธีขอเข้ามาในสิ่งที่กูสอนมึงอ่ะ มึงเชื่อกูเถอะ ไม่ใช่ฮาแม่ เนี่ยของที่พ่อที่แม่ชอบเลยนะมึงเห็นเหรอว่ามันมากินไอตอนนั้นอยู่ไม่หาให้กิน
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นแม่พ่อไปอยู่ที่ชอบที่ชอบนะไอ้เหี้ยตอนท่านจะไปตอนอยากจะไปมีที่อยู่มึงไม่พาไป ไม่ว่างไม่มีเวลางานเยอะแต่มีเวลาไปตอแหลกินข้าวกับเพื่อนกินเหล้ากับเพื่อน แต่พ่อแม่รออยู่กับบ้านแค่ไอ้ข้าวถุงแกงถุงหายพ่อแม่กินไม่ได้
อืม
หันกลับมาดูแลท่านให้ดีแล้วกูกล้าท้านะถ้าใครทำบุญประเสริฐกับบิดามารดาแล้วชีวิตมึงไม่เจอแต่สิ่งที่ดีๆชีวิตมึงไม่เจริญนะ มึงเอาตีนมึงลูบหน้าคนที่ชื่อนอหน้าคาราชได้ทุก24 ชั่วโมงกูยอม เอาจริงนะโอ้กูเน้น
ครับ ครับ
มึงลองทำแล้วมึงเห็นไหมคนในกลุ่มที่กูแนะนำไปแม่งดีทุกคน
ครับครับ ใช่
ขอฝากไว้นะ ถ้าคิดจะไปฟ้าหาวัตถุมงคลนอกบ้านอย่างที่มึงถามกูมาเนี่ย ถ้ามึงมีพ่อมีแม่แล้วมึงยังไม่เคยกราบตีนท่านสักครั้งอ่ะมึงหันกลับไปดูท่าน
อืม
แล้วมึงค่อยเอาวัตถุมงคลส่วนอื่นนำมาเสริม
อืม
บุญใหญ่มันอยู่ในบ้าน บ้านกับวัดมันต่างกันตรงไหนวะ บ้านมึงก็มีพระวัดมึงก็มีพระ แล้วพระที่บ้านมึงกราบไม่ได้เหรอ บ้านมึงก็มีดินบ้านมึงก็มีดินแล้วบ้านมึงปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นเหรอไอ้สันดานมันอยู่ที่คนดูแลเว้ย
ครับ <laughs> ครับใช่
แล้วมึงรู้ได้ไงพระที่สอนมึงอ่ะเขาถูก ใช่ไหม
ใช่ใช่
บุญที่ถูกมันอยู่ที่บ้านขอนะแล้วฝากไว้ตอนนี้เดี๋ยวมันจะเลยเถิดเพราะนอนเนี่ยเวลาพูดแล้วแม่งจะได้อารมณ์เดี๋ยวแม่งขึ้นเอาเป็นว่าตอนนี้ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวคราวหน้าเจอกันใหม่อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน
ครับ ครับ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น <laughs> ครับผม ครับ ครับ
ขอให้เป็นฝันกำลังใจไม่ต้องรักรายการปรมัยเมศวร เอาแค่ชื่นชอบและชื่นชมพอ นออาจจะพูดไม่เพราะ รักทุกคนนะครับสวัสดีครับ
แต่เราจริงใจใช่ไหม
โอเคสวัสดีครับ
<laughs> พบกันครับ
รายการปรมัยเมศวรเพิ่งเป็นรายการใหม่ ขอแจมนิดนึง ขอฝาก
ครับ
รายการปรมัยเมศวร
ครับผม
เว็บไซต์ปรมัยเมศวรปรมัยเมศวร
ครับ
.com
ครับ
ฝากไว้ในอ้อมใจฝากไว้ในสายตาคุณฝากไว้ในความคิดของทุกคน
ครับ ครับ ครับ
ถ้ารายการนี้มันมีเศษเสี้ยวที่เป็นสิ่งดีมีประโยชน์ต่อทุกคนมีประโยชน์ต่อครอบครัวคุณ
ครับ ครับ
ขอให้ติดตามขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นปัญหากำลังใจให้หน่อย